เรา ยังถูกหาว่า สอน ผิด โดยดัดแปลงเอาตามใจชอบ ว่า อาตมาสอนธรรมะผิดโดยดัดแปลงพระบาลีเอาตามใจชอบ บางคนเขียนลงไปชัดเลยอาตมาแปลพระบาลีเอาตามใจชอบ ไม่ได้แปลพระบาลีตามหลักไวยากรณ์ตามภาษาบาลี แต่แปลพระบาลีตามใจชอบเพื่อสนับสนุนความคิดเห็นของตนนี่ก็มีอยู่จริงไม่ต้องออกชื่อก็ได้ แต่เขายืนยันว่ามันมีอยู่จริง ที่ในส่วนตัวเองนี่เขายืนยันว่าไม่มีแล้วไม่มีที่จะทำอย่างนั้น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้น พระธรรมเนี่ยเป็นของ ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ข้อหนึ่ง นั่นคือข้อที่ว่าพระธรรมนี่จะมีกี่เรื่องกี่สิบเรื่องกี่ร้อยเรื่อง หลักมันจะตรงกันหมด ถ้าใครไปแปลข้อใดเรื่องใดเอาไปตามชอบใจของตนออกไปนอกความจริงแล้วมันจะเข้ากันไม่ได้กับส่วนที่เหลือ นี่ถ้าเราไปอธิบายให้แปลกไปตามความพอใจของเราและคำอธิบายนั้นจะ เข้าใจกันเข้ากันไม่ได้กับหลักทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่อง โอสาเรตัพพธรรมสันทัสเสตัพพธรรม ก็คือเรื่องนี้ ช่วยดูเถอะถ้าว่ามันผิดหลัก ของเดิมแล้วมันจะเข้ากันไม่ได้กับหลักทั่วไป จะเป็นเรื่องพระบาลีก็ดีเป็นเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องธรรมะก็ดีเป็นเรื่องวินัยก็ดี ถ้าใครไปบัญญัติใหม่ตามความต้องการประสงค์ของตัวแล้วมันจะเข้ากันไม่ได้กับหลักทั้งหมดที่เหลืออยู่ นั้นไม่มีทางอะที่ใครจะไปแปลพระบาลีตามชอบใจบางอย่างบางส่วนแล้วจะเอามาใช้หลอกลวงคนนี่มันเป็นไปไม่ได้ มันจะพิสูจน์ตัวเองออกมาทันทีว่ามันจะเข้ากันไม่ได้กับหลักทั้งหมดทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเรามันใครจะทำก็ทำไม่ได้แล้วจะทำไปทำไม เราก็พยายามแต่ที่จะ ให้มันถูกตามพระบาลี อย่างยิ่งเท่านั้นเอง ขอให้รู้กันว่าด้วยว่าไม่มีที่จะกบฏทรยศ กันถึงขนาดนั้น ที่นี่ พูดเรื่อง แปลกๆกว่านี้บ้าง นี่พูดถึงเรื่องกล่าวหา ถูกกล่าวหาถูก ประณามอันนี้เพียงพอแล้ว ทีนี้ก็อยากจะพูดเรื่องที่น่าหัวบ้างน่าหัวกันบ้าง มีเพื่อน ภิกษุด้วยกันเนี่ยมาชักชวน ให้อาตมาเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้า หัวหน้าอะไร หัวหน้าเอาพัดยศไปคืนใช่หมด ให้อาตมาเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ ชวนกันแบกพัดยศไปคืนใช่หมด อาตมาก็ไม่เอาละ ผมไม่บ้ากับคุณละผมบ้าอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องทำอย่างนั้น สมณศักดิ์นี่เราไม่ได้ขอนี่ เราไม่ได้ขอนี่จะเอาไปคืน เขาให้มาเองโดยที่เรานอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็นแล้วสั่งมาสั่งมาตั้งเป็นนั่นเป็นนี่ ไม่มีสิทธิไม่มีความเหมาะสมเหตุผลอะไรที่เอาไปคืนไม่เอาไปคืน ไม่ทำอาการบ้าๆอย่างนี้ที่ว่าจะเอาพัดยศไปคืน ประกาศตัวออกจากสมณศักดิ์ ถ้ายอมรับเราได้เป็นหัวหน้าใหญ่เลย เป็นหัวหน้าใหญ่เอาพัดไปคืน ไม่ได้ทำไม่ได้คิดนะเพราะว่ามันไม่ต้องทำ ที่นี่ก็มองไปในทางที่เป็นประโยชน์ มันก็เป็นประโยชน์ มียศมีศักดิ์มีอะไรกันบ้างในทางศาสนานี่มันก็เป็นเครื่องช่วย ให้เป็นเครดิต ในการที่พูดอะไรออกไปแล้ว คนเขาฟัง ประชาชนส่วนใหญ่ฟัง ว่าถ้าว่าพระกอ พูด คนก็สั่นหัว แต่ถ้าว่าเจ้าคุณกอพูดเขาฟังนี่ ประโยชน์ของสมณศักดิ์มันยังพอจะมีอยู่บ้าง นั่นเก็บไว้เป็นเครดิตสำหรับสั่งสอนประชาชนก็ยังได้ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปคืน นี่มันยังมีอยู่นะ ค่าของสมณศักดิ์เนี่ย ท่านผู้ใดมีสมณศักดิ์อย่างไรก็ลองคิดดูอย่างนี้อย่าบ้าเอาไปคืน และอย่าคิดว่าถ้ามีสมณศักดิ์แล้วมันจะต้องหลงไหลยึดถือบ้ายศบ้าศักดิ์ มันมียศมีศักดิ์โดยที่ไม่ต้องบ้า ก็ได้เหมือนกันระวังกันไว้ดีๆจะมียศมีศักดิ์อะไรกันบ้างก็ได้ไม่ต้องบ้า เอาไว้เป็นเครื่องรับรองสถานะของตน ให้มีน้ำหนักในการที่จะพูดจาสั่งสอนประชาชน เอาละบางที จะเกิดปัญหา อย่างนี้ขึ้นมา พวกชาวบ้านพวกประชาชนเนี่ยชอบพูดว่า พระนี่หลงยศหลงศักดิ์กันเกินไป รับไหว้ทำไม เขาด่าอาตมาโดยตรงว่าสอนเรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่แล้วก็ยึดพัดเจ้าคุณ แต่มาจะถือพัดเจ้าคุณจริงแต่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น แม้ว่าจะสอนเรื่องปล่อยวางแต่ก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่เป็นตามที่เขาเข้าใจเขารู้สึกอย่างนั้นเพราะเขาเป็นอย่างนั้น เราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ปัญหามันก็เลยคนละอย่าง นี่แหละคือข้อที่ว่าอาตมา อยู่ในฐานะ อย่างไร ดูเองตามเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาให้ฟังอาตมาอยู่ในฐานะอย่างไร อยู่ในฐานะคนบ้า อยู่ในฐานะคนดี อยู่ในฐานะสุจริตหรือทุจริต เป็นนักปราชญ์ในโลกจริงหรือไม่ รู้ ทุกภาษาหรือไม่รู้กันไว้เถิดว่ามันเป็นอย่างนี้ แต่ก็มีคนเป็นอันมากแหละเขาบอกว่าอาตมานี่พูดเก่ง เทศเก่งค้นคว้าเก่งสั่งสอนเก่งนี่เขาพูดอย่างนี้ก็มี มันเพียงแต่เก่งบ้างเท่านั้นเองมันไม่ได้เก่งมากมาย มันเก่งกว่าคนที่ขี้เกียจเท่านั้นแหละ เพราะว่าอาตมาไม่เคยขี้เกียจ มันจะเก่งไปได้อย่างมากก็คือเก่งกว่าคนที่ขี้เกียจ จะศึกษาเก่งพูดเก่งเทศเก่งค้นคว้าเก่งก็เก่งกว่าคนที่ขี้เกียจที่เอาเปรียบประชาชน เป็นอันว่า เห็นจะพอกันทีสงวนเวลาไว้ทำงานอื่นต่อไปว่า ข้อที่สองตอนที่สองเนี่ย พูดถึงเรื่อง ที่ถูกกล่าวหา แล้วก็ขอสรุปว่าเรื่องราวนี้ที่ถูกกล่าวหาอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งหมดนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าเอามาล่อหรือไม่ควรเอามาล่อหรือไม่น่าจะเอามาล่อหรือไม่ อาตมารู้สึกว่ามันน่าจะเอามาล่อก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นการล่ออายุในวันนี้ คือล่อความที่ตัวเองตกอยู่ในฐานะอย่างนี้ โดยที่มัน ไม่มี ความเป็นจริงเหมือนเขาว่าไม่ได้เป็นจริงเหมือนเขาด่า ไม่มีความจริงเหมือนที่เขาประนามเหยียดหยาม แต่แล้วมันก็ถูกประนามเหยียดหยามจึงเห็นว่า มันเป็นเรื่องที่น่าล้อ ถ้าไม่เห็นว่าน่าล้อ ก็ควรจะเห็นว่ามันน่าสงสารกันบ้างเลย ถ้าน่าสงสารก็คือน่าล้อเหมือนกัน มันน่าล้อ หรือว่าทั้งน่าล้อและทั้งน่าสงสารถ้าใครเห็นใจอย่างนี้ก็ จะได้พูดกันเสียถูกต้อง ทำความเข้าใจกันเสียถูกต้อง ว่าไม่ต้องสงสารก็ได้ เพราะว่ามันไม่รู้สึกเจ็บปวดเสียหายอะไรไม่ต้องสงสารก็ได้ กลับขอบใจคนด่าคน ประนาม เขาทำให้เราได้คิดได้นึกเขาด่าอย่างไรเราเอามาพินิจพิจารณาตัวเองเราก็จะได้ ก้าวหน้าต่อไปไม่โกรธ และขอบใจว่าถ้าเขาไม่ด่า เราก็ไม่มีทางที่จะดี เพราะเขาด่านั่นแหละ มันจึงได้เป็นอย่างที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ มันพิสูจน์อยู่แล้วในตัวมันเองว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้พร้อมๆกันไปกับที่เขาด่าเลยขอบใจ เอาละขอ ยุติ คำบรรยายตอนที่สอง คือสิ่งต่างๆที่เขากล่าวหาเขา ประนามนี่ อย่างน่าล้อนี่ไว้แต่เพียงเท่านี้ เราจะได้ มีเวลาทำงาน ที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำ สืบต่อไป คือการทำกฎบัตรสำหรับพุทธบริษัท ซึ่งการบรรยายนี้ยุติที ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายบางคนที่เคยร่วมในการทำกฎบัตรเมื่อปีกลายนู่นนะ ได้เป็นอะไร เป็นผู้ ออกเสียงสนับสนุน เป็นพระอันดับสนับสนุน มารวมประชุมกันอยู่ที่นี่พร้อมเพรียงจะได้ออกเสียงสนับสนุนหรือคัดค้าน แล้วก็ขอเชิญ ผู้ที่ จะช่วยเหลือในเรื่องนี้ มาประชุมกัน คำว่ากฎบัตรกฎบัตร ของพุทธบริษัทกฎบัตรของพุทธบริษัทนั้นมีความสำคัญมาก คือสิ่งที่ จะช่วยให้พุทธบริษัท มีการศึกษาตรงกันมีความรู้ตรงกันมีการปฏิบัติตรงกัน หลักเดียวกันและได้รับผลของการปฏิบัติตรงกัน คือถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของพุทธบริษัท เดี๋ยวนี้สิ่งเหล่านี้มันยังไม่มีปรากฏชัดมันคว้ากันไม่ค่อยจะถูก มันก็แยกกันเดินคนละทิศคนละทาง ขอให้กฎบัตรที่เราทำขึ้นนี่เป็นเครื่องประสาน ให้เกิดกลุ่มที่ดำเนินไป อย่างถูกต้อง มันจะมีประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต จะเป็นกุศลที่ไม่น้อยเลย ขอเชิญเพื่อนสาธมิกหรือท่านสาธุชน ที่เป็นคฤหัสถ์พุทธบริษัทนี่มาช่วยกัน อย่างที่เราเคยทำกันมาแล้ว